เมื่อกี้แจกลายเซ็นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นเตียงเตรียมทำอะไรนะครับ ไฮดราไฮดรา
ทำไฮด้าสิวค่ะ
โอเค มันเหมือนมันเป็นเครื่องยิงน้ำยาเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะขัดอ่ามันจะช่วยขัดหน้าด้วยเซลล์ผิวอะไรพวกเนี้ย
แต่มันไม่ใช่ที่แบบเอาผงไอ้ไอ้คริสตัลอะไรมาขัดมันไม่ใช่เลยนะฮะใช่เพราะผมผมไม่เห็นมันมีผงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย
มันเป็นจริงๆมันเป็นน้ำมากกว่าเป็นยาใช่
เป็นเป็นตัวยาค่ะใช่ค่ะ
เพราะแบบนั้นผมแบบผมว่าโหโหดมากเลยมัน
จะเจ็บค่ะ
ใช่ใช่
อันนั้นมันจะเจ็บ
บางคนทำออกมาหน้าพังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แสบหน้าด้วยค่ะ ถ้าเป็นอันนั้นเพราะมันจะค่อนข้างหยาบมาก
อ่า ใช่
ทำเลยนะ
เอาเลยครับ
แต่อันนี้ก็เคยทำแล้วใช่ไหมคะ
เคยทำครับคราวที่แล้วก็ทำไปอะครับ
อืม หมดแก่เลย
วันนี้มาหนวดเยอะนะ <laughs> ลืมก่อน